สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียล Socialcam และ Facebook นะครับ วันนี้นะครับเราจะมีการสาธิตการกินของแปลกนะครับ อย่างหนึ่งก็คือ ส้มนะครับ มีส้มจริงๆ ปกตินะครับ คนเราเวลาทานส้มนะครับ ก็จะแกะเปลือกใช่ไหมครับ วันนี้เราจะกินให้ดูทั้งเปลือกนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเป็นการลดโลกร้อนนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับปลูกส้มมาใช้เวลาหลายปีนะครับ กว่าจะโตนะครับ ทานข้างในแล้วก็เปลือกมันทิ้งไปนะครับ วันนี้
ทำไมมันลูกเล็กอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์ของมันครับ วันนี้เราจะกินทั้งเปลือกนะครับ อันนี้ส้มจริงๆมาแล้วนะครับ มันอร่อยมากนะครับ มันให้อารมณ์แบบว่า ส้มจริงๆครับ
คือเปรี้ยวใช่ไหมคะ
ครับ
หวาน
หวาน อร่อยครับ นี่คือเมล็ดนะครับ
แต่ไม่ใช่ส้มเขียวหวานนะคะ
ครับ และเพื่อไม่เป็นการลดโลกร้อนนะครับเราก็ ทานเม็ดมาด้วยครับ เม็ดก็หวานนะครับ ลองเอาวิธีนี้ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ว่าเวลาซื้อส้มมานะครับ ลูกใหญ่ๆก็สามารถทานได้ ลูกเล็กก็ทานได้นะครับ เวลาซื้อมาให้ทานทั้งเปลือกทานทั้งเมล็ดเลยนะครับ เพื่อเป็นการลดโลกร้อนนะครับ วันนี้ ไปก่อนนะครับพบกันใหม่สวัสดีครับ
ส่งท้าย
<laughs> สวัสดีนะครับ
พ่อง